สวัสดีครับสวัสดีครับผมน้องบิวนะครับจากสวนไม้แม่ อยู่ที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทรก็0963965181ครับ
โอเคค่ะวันนี้อยากจะมาขอความรู้จากน้องวิวหน่อยค่ะว่าทำไมได้เอาโชคเก้าชั้นเนี่ยมาเลี้ยงที่โรง
นะ
Evap ของเราค่ะ
ก็ตอนแรกอ่ะผมอ่ะเลี้ยงระบบเปิดนี่แหละ
ค่ะ
เลี้ยงธรรมดาเนาะแต่ว่า ไม้อ่ะมันสีไม่ค่อยสวยเพราะว่าบ้านผมอ่ะที่โคราชอ่ะอากาศมันร้อนมัน37ถึง40กว่าๆมันไม่เหมาะสมในการเลี้ยง
อ่า ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม้ตัวเนี้ยจะเลี้ยงที่ภาคกลาง
อืม
ก็คืออากาศจะเย็นกว่าเพราะว่าเขามีน้ำตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ
เราก็ตอนแรกเราก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาทำลูกไม้ไปลูกไม้มาเราก็ท้อ
ค่ะ
ว่าไม้เราสีไม่เหมือนเขาทั้งที่เราก็ซื้อตัวเดียวเขามาทำอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ไปดูงานเขาใหม่แล้วก็ดูในถาดเขาที่เพิ่งงอกขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
สีเรากับสีเขาอะไม่ต่างกันนะแต่เวลาโตมา สีเรากลับหายไป
ค่ะ
แล้วก็ได้มาศึกษาดูว่าทำไมมันถึงหายไป
ค่ะ
ก็มาตามหาที่มาเลยว่าโชคเก้าชั้นเกิดที่ไหนมันเกิดต่างประเทศเนาะ มันอยู่อากาศร้อนชื้นแต่ว่าร้อนชื้นของบ้านเขาอะคือ15ถึง30องศา
อืม
แต่ว่าบ้านเราอะมัน40
<laughs>
มันไม่เหมาะกับการเลี้ยงถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ผมก็เลี้ยงมา2
ค่ะ
ปีเหมือนกัน
ค่ะ
ไม้โตแต่สีไม่สวย
อืม
ไม้โตจริงสีไม่สวยเราก็ หา ตัวช่วยมาทำให้อากาศมันดีขึ้นก็มี โรง Evap นี่แหละ มีที่มีอยู่ตอนนี้ ก็ช่วยในการลดอุณหภูมิจากภายนอกลงได้ประมาณ10องศา
โอ
จาก 40ก็เหลือ30
้ อ่า
ก็ถึงได้ทำโรง Evap ขึ้นมาแล้วสีก็กลับมาสวยขึ้นนะครับ
อ๋ออันนี้คือข้อดีหลักๆของโรง Evap เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันดีต่อไม้ทุกตัวนะไม่ใช่แค่โชคแต่ว่าโชคอ่ะ มันดีตรงที่ว่าอากาศมันเหมาะสมเขาจะได้แสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่คือไม้เขาอ่ะมีสีอยู่แล้วแต่พอ มันสภาพอากาศมันไม่ได้สีมันก็ต้อง drop
อืม
เหมือนเรามีหมูแต่ว่าเราไม่ให้ข้าวเขากินหมูก็ผอมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคค่ะพามาชมโชคหน่อยค่ะที่น้องวิวบอกว่ามันสีมันจะเห็นได้ชัดๆจากบัตรนี้คือจะเป็นแบบไหนเลยคะ
อ่า ก็
โอ้โห สี
เนี่ย
<laughs>
สีไม้
โอ้โหสีไม้แบบว่าแบบ ชัดมาก ที่น้องวีบอกว่าจริงๆแล้วถ้ามันสวยมันจะต้องสวยตั้งแต่เด็กไหมหรือยังไง
ไม้ จะเข้า Evap แล้วสวยขึ้นไหมอ่ะมันต้องสวยอยู่แล้วนะครับคือมันเกิดมาสวยอ่ะแต่ว่ามันไปอยู่แบบ
อุณหภูมิไม่ได้
ถูกเลี้ยงมาแบบถูกเลี้ยงมาแบบว่าไม่ดีอ่ะมันก็จะสี drop
ค่ะ
ถ้ามาเอาไม้เขียวๆเข้ามาในโรง Evap อ่ะมันก็จะเขียวเหมือนเดิมแต่ถ้าไม้มีสีอยู่แล้ว
อ่า
สวยอยู่แล้วเราที่ซื้อมาตอนแรกอ่ะสวยเลยเรามาเลี้ยงที่บ้านเราอ่ะ มัน drop เพราะอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูว่าอากาศบ้านเรากับบ้านเขาต่างกันแค่ไหน ของก็คือบ้านผมอ่ะมันแย่กว่าสีมัน drop พอมาอยู่ใน Evap มันอากาศมันดีขึ้นมันก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมเหมือน
ค่ะ อืม
ฤดูปลายฝนต้นหนาวไม้ข้างนอกก็จะสวยเหมือนกันนะครับ
อ่า
ถ้าอุณหภูมิกับความชื้นได้
อ่า
ไม้ก็กลับมาสวยเหมือนเดิม
นี่นะคะซึ่ง Evap มันก็ช่วยลดอุณหภูมิไม้ก็ไม่ค่อยเครียด
ใช่ ใช่ใช่มันคือความเครียดพี่รู้จักความเครียดด้วยเหรอ
อ่าไม่ใช่
อ่า
<chuckles>
<laughs> อันเนี้ย
พี่ก็เครียดอยู่ตอนเนี้ย
ความเครียดของไม้อ่ะคือเป็นปัจจัยหลายๆอย่างรวมๆกันเรียกว่าความเครียด
อ่า อ่า
อันนี้มันเป็นศัพท์ของทางนี้ผม
อ๋อ
ผมเลยเข้าใจว่าเออพี่รู้จักความเครียดของไม้ด้วยเหรอ
อ๋อ
คืออากาศไม่ได้ไม้เป็นโรคหรือเปล่า
ใช่
อะไรอย่างนี้สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมเป็นโรค อาหารขาดสารอาหารอันเนี้ยคือเรียกรวมๆว่าความเครียดของไม้
ความเครียดไหม
การที่ทำให้ไม้ไม่เครียดไม้ก็จะเติบโตได้อย่างที่มันควรจะเป็น
อืมโอเคค่ะ
แต่ใจว่าพี่รู้จักคำศัพท์นี้ด้วย
ทีนี้ขอแบบหลักการง่ายๆถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีไม้เยอะแต่ว่าเราอยาก คือมี Evap เล็กๆของที่บ้านอย่างเงี้ยหลักการง่ายๆที่เราจะทำ
อ่า
Evap ด้วยตัวเองอ่ะมันต้องมีอะไรบ้างคะ
Evap จริงๆแล้วมันก็คือการดึงอากาศผ่าน ตัวทำความเย็นอย่างหนึ่งเนาะอันนี้เป็นแผง cooling pack ก็คือแผงเนี้ยทำงานโดยการที่เราเปิดน้ำไหลผ่านแผง
ค่ะ
แล้วแผงมีรูให้อากาศเข้าแล้วเราก็ใช้พัดลมดึงอากาศ
ค่ะ
ผ่านแผงเพื่อให้อากาศอ่ะได้ลดอุณหภูมิโดยแผงทำความเย็นอากาศก็จะเย็นขึ้น
อ่า
แล้วเราก็จะปิดอากาศปิดทั้งหมดให้อากาศผ่านแค่แผง
ค่ะ
ทีนี้อากาศมันจะไหลผ่านแผงแล้วก็จะได้รับการทำความเย็น
ค่ะ
คราวนี้อากาศในโรงก็จะเย็นขึ้นครับก็คือเราดัดแปลงได้อาจจะไม่ได้ใช้แผงแบบนี้
ค่ะ
อาจจะเป็นผมเห็นเขาใช้ก่ออิฐมอญนะครับ
อ๋อ
ที่มีรูแล้วก็เปิดน้ำไหลผ่านรูแล้วก็ดึงอากาศผ่านรูด้วยพัดลมก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะ
อ่า อ่า
ไม่เท่ากับแผงเพราะว่า พื้นที่ในการแลกอากาศของแผงเนี่ยมันเยอะเนาะมันถูกทำมาเพื่อ
ค่ะ
งานนี้โดยเฉพาะแต่เราดัดแปลงมาจากโรงเลี้ยงปศุสัตว์
ค่ะ อ่า
เป็นการทำความเย็นของโรงปศุสัตว์เอามาเลี้ยงไม้
อ่าโอเค
ทำเองได้เอาทำเองได้พัดลมอาจจะมาถ้าโรงเราเล็กไม่ต้องใช้พัดลมตัวใหญ่ก็ได้ใช้พัดลมดูดอากาศของห้องน้ำก็ได้เสียงเราด้วยเราทำใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ใช้พัดลมตัวนั้นก็ได้
ค่ะ
แผงก็เขาขายเป็นก้อน
ค่ะ
ก็วัดขนาดของ โรงของเราว่าจะทำเท่าไหร่แล้วก็ซื้อก้อนเนี้ย มาใส่ก้อนก็จะมีองค์ประกอบของก้อนจะมีรางน้ำ ราง ข้างบนเนี่ยจะมีท่อน้ำอยู่ที่จะคอยปล่อยน้ำลง
ค่ะ ค่ะเพื่อให้
แล้วก็
ผ่านแผนนี้
ให้ผ่านแผงนี้
ค่ะ
ก็จะมีรางน้ำข้างล่างนี้
ค่ะ
ก็จะไหล ลงรางแล้วก็ไปรวมกันที่แท้ง
ดูดขึ้นดูดลงอย่างเงี้ยดูดเข้า
ที่เก็บ ใช่ ที่เก็บน้ำแล้วก็จะเวียนน้ำขึ้นลงอย่างนี้เรื่อยๆเนาะ
อ่า อ่าค่ะ
อ่า แล้วก็ทำน้ำในถังให้เย็นไว้อันนี้ถังจะฝังดิน
อ๋อ
อืม
เอาถังฝังดินมันจะได้เย็น
ใช่ใช่
นะคะ
ถ้าน้ำเย็นอากาศก็ลดอุณหภูมิได้เยอะนะครับถ้าน้ำเย็นขึ้น
เย็นมาก แบบว่าลมมันเย็นมากแล้วก็ดึงอากาศออกไปทางนอกมีความร้อน
ใช่แล้วก็ดึงอากาศผ่านออกไปอากาศก็จะเป็นอากาศใหม่ที่เป็นอากาศเย็นเข้ามาเรื่อยๆจะไม่อากาศจะไม่อับอ้าวในนี้
ค่ะ อ่า
อืม
โอเคแล้วแบบนี้ค่ะความกว้างความยาวที่เราแนะนำ ควรจะประมาณไหนคะ
ควรจะ เป็นยาว
เนี่ย ควรจะยาว
ควรจะยาวกว่ากว้าง
อ่า
เราจะได้ประหยัดแผงประหยัดพัดลม
โอ้ ใช่ใช่
เราจะมีพื้นที่หน้าตัดเท่ากันแต่เราดึงอากาศ
อ่าอ่าอ่า
ออกอย่างเดียวเราก็ใช้เป็นแนวยาว
อ๋อ อ่า
จะดีกว่าเอาเป็นแผงแนวกว้างมันจะเปลืองแผงมาก
ค่ะ
พัดลมก็จะเปลืองเพราะว่าต้องใช้หลายตัว
อ๋อ
เราดึงเป็นแนวยาวดีกว่าอากาศมันโดนดึงง่ายกว่า
นี้พี่อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเวลาเราตัดไม้อะไม่ว่าจะเป็นการยกย่งยกยอดของโชคหรือว่าไม้ใบอะรากมันไวกว่าไหมหรือว่ามันเหมือนว่ามันไม่ชะงักหรือว่ามันตายยากกว่าหรือเปล่าถ้าเราตัดในโรง
ในโรงมันจะ ถามว่า ความรู้ของการอบไม้อะ
จ้ะ
แล้วอบทำไม
เออ
เราอบเพื่อไม่ให้มันคายน้ำ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในถุงอบอ่ะมันความชื้นสูง
อ่า
อากาศมันก็จะไม่ค่อยสวิงเพราะว่ามันอากาศเท่านั้นเนาะอันนี้โรง
ค่ะ
Evap เหมือนกันคือเมื่อเราดึงอากาศผ่านแผงเนี่ยความชื้นอ่ะมันจะสูง แล้วก็อากาศไม่สวิงเพราะว่าเราเอาอากาศใหม่เข้ามาเรื่อยๆคราวนี้ไม้มันก็จะไม่มีอากาศขึ้นลง
อ่าอืมอืม
มันก็จะเติบโต
ค่ะ
ตลอด
อ่า
รากก็จะไม่เหี่ยวเพราะว่าความชื้นสูงอากาศเย็นรากเหี่ยวเพราะอะไรเพราะว่าอากาศร้อนความชื้นน้อยคืออากาศแห้งแล้วก็ร้อนรากเลยเหี่ยว
อืม
เลยไม่โตอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอมาอยู่ใน Evap เนี่ยผมตัดโยนทิ้งไว้มันยังไม่ตายเลยบางที
อ๋อ คือตัดปุ๊บวางไปมันก็คืออากาศมันดีเนาะถ้าพูดง่าย
ใช่ครับอากาศมันดีถ้าอากาศของที่บ้าน คนที่เลี้ยงไม้อะอากาศดีไม่ต้องมีโรง Evap ก็ได้
ๆอืม
มีก็ดี
อืม
มีดีกว่าแน่นอนแต่ไม่มีก็ได้
ค่ะแต่ว่าถ้า <laughs>
แต่ว่า บ้านเรามันไม่ได้มันต้องมีอย่างเงี้ยครับ
ใช่ โคราชมันไม่ได้จริงๆทีนี้อยากให้แนะนำ ไม้ที่เราปลูกเองหน่อยนิดนึงพวกโชคประชันเพราะว่าตอนนี้เรามาสายโชคประชันเนาะ
อ่า ครับ
ว่าน้องน้องวิวเนี่ยมีเทคนิคในการที่จะแบบมาเลือกพ่อแม่พันธุ์หรือการที่เราจะผสมยังไงบ้างหรือว่ามีสีที่เราคิดว่ามันจะแบบว่าไปต่อในตลาดเนี้ยค่ะได้ยาวๆอ่ะเป็นสิ่งยังไงแนะนำแบบมือใหม่หน่อยหรือว่าพี่ๆที่เขาชอบพวกเขาทำเนี่ย
ตอนนี้สีที่แบบว่าฮิตเลยก็เป็นสีแดง
สีแดงไหนเนาะ
สีแดง
นะคะ
แดงแบบในตลาดเลยอาจจะแบบไม่ได้ ต้องเป็นแดงแบบอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแบบ
อ๋อต้องเป็นแนวแบบเส้นอย่างนี้เลยเนาะอืม
แดงแบบแต่ว่าเส้นเนี้ยต้องไปอยู่ในใบอะ <laughs> ต้องแดงแบบ
อ๋อ เดี๋ยวแบบนี้นะคะ
แบบเส้นเส้นเนี้ย
ค่ะอ่า
ที่อยู่ในใบ
ค่ะ
แบบแดงแดงเลยยิ่งแดงยิ่งแพงยิ่งแดงยิ่งดี
ค่ะ อืม
แล้วก็รองลงมาจะเป็นแบบพวกม่วงชมพู
ม่วงคือแบบนี้ปะคะ
ใช่ครับใช่ใช่ม่วงนี่ม่วง
ม่วงคือแบบนี้
นี่ชมพูขอแค่สีชัด
อ่า ชมพู อืม
สีชัดสีสว่าง แต่ผมอะชอบสีส้ม
สีส้ม
ส่วนตัวผมชอบสีส้มก็คือผมจะทำไม้จากไม้เหลือง ไม้เหลืองเข้ากับแดงเพื่อให้ได้สีส้มใช่จะออกส้มๆ
มันก็เลยออกส้มๆ อ่า
แล้วก็มิติของสีที่เข้าไปในสีเหลือง ก็จะต่างจากมิติสีที่เข้าจากสีขาวเนี่ยเดี๋ยวมาดู
อ่า
อันนี้ไม้เหลือง
ค่ะ
เนี่ย คือใบใหม่มาเป็นสีเหลืองแล้วค่อยเข้าสีกับเนี้ยใบใหม่มาเป็นสีขาว
อืม อ่า
แล้วค่อยเข้าสีนี่
อ๋อ มันจะมีการแบบดูเขา
ใช่
นะคะ
เพราะว่าไม้เริ่มแรกของไม้สีของโชคเนาะมันจะเกิดจากการเอาไม้ดำไปใส่ไม้ด่างขาวแล้วสีจากไม้ดำก็ไป
อยู่ในด่าง
อยู่ในด่างขาวขึ้นสีแล้วก็เลยขึ้นสีขึ้นมาแต่เนี้ยยุคใหม่ๆเนี่ยมันเริ่มมีการเอาไม้เหลืองมาใส่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เป
ค่ะ ก็เลย็
นสายไม้เหลืองผสมไม้สีไม้ขาวทำไหมก็ทำแต่ชอบไม้เหลืองมากกว่า
อ๋อ อืมนะคะมีตัวไหนที่แบบว่าคือตัวรักของเราบ้างเนี่ยโชว์นิดนึง
ถ้าตัว love จริงๆคือตัวนี้
ตัวเลิฟเป็นสิ่งคือตัวนี้
สีสวยแบบจุดประกายไม้สีเหลืองเข้าสีผมเป็นแบบเป็นตัวนี้แหละเมื่อก่อนอ่ะสวย แต่เนี้ยเราเพิ่งเอาเข้ามาใน Evap เนาะ
ก่อนหน้านี้คือเขาอยู่ในโรงเรือนปกติ
ก็ ใช่ใบไม้เหลืองอ่ะมันจะเสี
เสียง่าย
ยง่ายกว่า
อ่า
เราก็ต้องพัฒนาให้มันแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ทำตอนเนี้ยคือใบที่อยู่ในโรง Evap
อ่า สีก็จะเห็นประมาณนี้เลย
ใช่สีก็จะเห็นดีขึ้นแล้วก็ใบก็ไม่ค่อยเสียแล้วเพราะว่าอากาศมันเย็นไม้เสียส่วนใหญ่มันเกิดจากอากาศร้อนแล้วก็แห้งนะครับ
อ๋อ อ่า ค่ะ
แต่ว่า มันจะมีพวกเรื่องของโรคพืช อะไรเงี้ยที่แบบเป็นเรื่องที่แบบ ต้องคุยกันอีกทีนึงอ่ะ
อ่า
เราว่าอาจจะต้องมีคลิปอื่นเพราะว่ามันจะมีทุกคนบอกว่าใบไหม้ใบไหม้เนี่ย
ค่ะค่ะ มันเกิดจากอะไร
เกิดจากอะไรกันแน่อะไรเงี้ยมันไม่ได้ไหม้จากแดดถ้าคุณเลี้ยงใต้แฉลนน่ะ
อ่า
ไม่มีทางไหม้จากแดดได้เลยอย่างเงี้ยผมมองว่า
แล้วมันจะไหม้จากอะไรนะถ้าสมมติเราเลี้ยงไปแสลนแล้วเนี่ยคิดว่าแบบแนะนำหน่อย
อ่า อย่างเงี้ยเรียกไหม้ไหมอ่ะสีน้ำตาลแล้วก็แบบเข้ามาเป็นสีเหลือง
อ่า อ่านี่เรียกว่า
อย่างนี้เรียกไหม้หรือเปล่า
อืมใช่หรือเปล่า
อันเนี้ยจริงๆแล้วไม่ได้ไหม้จากแดดแต่ว่า มีเป็นอาการของการบอกว่ารากเน่าบางส่วน
อ่า
อ่า
ดูลักษณะนะคะลักษณะใบเนาะมีหลายแบบมีการเป็นโรคพืช
ใช่มันมี ใช่ ใช่แต่เราเรียกโรคพืชว่าใบไหม้กันหลายหลายโรคแต่ว่ามันต่างกันหลายหลายตัวอาจจะเกิดจากแอนแทรคโนสบ้างก็จะเป็นจุดๆหรือเกิดจากราตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็รากเน่าก็เป็นแบบไหม้คนละแบบลองมองให้ออกแต่ว่าอันนั้นเป็นในเรื่องใช่ลึกลึก
ลึกไปหน่อย <laughs> อ่า
เอาครับ
ทีนี้เราได้ขายไหมคะเราปกติแล้วอ่ะเราเพาะขายไหมหรือว่ายังไม่ขาย
มีแบ่งขายบ้างแล้วก็เก็บถ้าส่วนใหญ่เพราะว่าเราอยากพัฒนาต่อเรา
ค่ะ
ต้องเอาไม้รุ่นเราเนี่ยรุ่นลูกของเราเนี่ยลูกไม้เราอ่ะมาตั้งเป็นแม่ใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พัฒนาต่ออีกอะไรเงี้ยครับบ้านเราไม่ได้ขายทุกต้นเราขายเป็นว่า
มาดู อ่า
ชุดไหนฝักไหนมีจำนวนเยอะเราก็ถึงได้แบ่งขายชุดไหนมีจำนวนน้อยเราขอตัด
ค่ะ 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 ค่ะ
ทำจำนวนก่อนขายหน่ออย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ ไม่หายไปเนาะไม้ผมจะได้ไม่หายไปแล้วการพัฒนาผมจะได้ไม่หยุดชะงัก ก็เลยแบบอาจต้องรอหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นไม้เมล็ด
แล้วถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอะค่ะสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างช่องทางไหนบ้างหรือว่าเข้า มีขายช่องทางไหนไหนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยส่งหรือเปล่า
ส่งนะครับถ้าขายก็มีส่งไปรษณีย์แหละ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ขายเลยเพราะว่าทำไม้ก็
ตอนนี้ยังไม่ขายเนาะ
ใช่ยังไม่ค่อยได้ขายมีขายบ้างนิดๆหน่อยๆแบบว่าพอค่าน้ำค่าไฟ
อ่า
แต่จะมีช่องทางให้ติดตามก็มีแบบเฟซ เฟซผมเป็นบิววรุษ
โอเค
มีเพจสวนไม้แม่
ค่ะ
มี TikTok สวนไม้แม่
ค่ะ
อ่า
ก็คือไปอัปเดตตรงนั้น
ใช่ส่วนใหญ่อัปเดตตรงนั้น
ถ้า เราจะขายอะไรยังไงเราก็จะไปอัปเดตตรงนั้น
ใช่ครับใช่ใช่
กัน
ใช่ถ้าขาย
ใช่ไหมคะ
แพนนะก็จะมีไลฟ์ขายนี่แหละ
เออ <chuckles>
ไลฟ์ขาย
plan <chuckles>
ใช่แพนไว้กับปีนู่นละยังไม่ได้ทำสักทีเลยทำแต่ไม้
ขายไว้ อ่า เพราะว่าพี่เห็นอย่างนี้ค่ะน้องดิวเขาจบเกษตรมาใช่ไหมโดยตรงเลย
อ่าใช่ครับใช่ใช่
นะน้องดิวก็จะมีความรู้ในเรื่องแบบว่าทั้งโรคของพืชนะคะแล้วก็หลายๆอย่างอะเกี่ยวกับเกษตร เขาเป็นนักพัฒนานะคะไม่ใช่แบบว่าขายอย่างเดียวเนาะ
ครับขายไม่เก่งไม่ใช่นักขายนักพัฒนา
ขายคือ ไม่เก่ง เออไม่ใช่นักขายเป็นนักพัฒนาเพราะฉะนั้น ไม้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นความตั้งใจของน้องน้องไม่ได้ทุนมาขายไปไม่น้องเพาะเองนะคะเองแล้วก็อยากให้แบบว่าได้เห็นเขาเรียกว่าไงฟอร์มที่แบบน้องแบบชอบจริงๆน้องก็
ใช่เรามีแนวทางที่เราอยากทำเรามีไม้ในฝันที่เราอยากได้แต่มันไม่มีขายเราต้องทำเอง
ใช่ ใช่ อ่านั่นไงนี่ก็คือความคิดของน้องนะ
อ่า ครับ
โอเคคราวหน้าค่ะถ้าคุณทดลองแบบ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอาไปทำตามน้องดิวอ่ะ Evap ที่แบบว่าทำเองง่ายๆโดยมีหลักการง่ายๆกันแล้วก็จะมาอัปเดตกับน้องดิวบ่อยๆนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องดิวมากค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ